สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับฟอลจอยนะคะ วันนี้ชัญญาจะพาไปเที่ยวอีกค่ะ ไปชมวิวธรรมชาติ แล้วก็จะไปตกปลาด้วยอาจจะได้ปลาไปกินหรือเปล่าวันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน มาลุ้นกันต่อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นเพื่อนกับฟอลจอยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ มีปลาติดเบ็ด <laughs> ตัวแรก เช้าๆเลย มีสาหร่ายด้วย ปลาช่อนฝรั่ง ปลาช่อนฝรั่งค่ะโอ้สุดยอด สุดยอดอู้เปียกแล้ว เปียกแล้ว นี่เราออกเรือมาได้ประมาณห้านาทีก็ได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า Good morning <laughs> น่าจะหกสิบเซนติเมตรได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะปล่อยแล้วค่ะ ไปแล้วนะครับ ปลาช่อนฝรั่ง อ้าวเอ้าทำไมมันติด ไปแล้ว ไปแล้ว ตัว ตัวที่สองค่ะ เมื่อกี้ก็มีติดตัวหนึ่งแต่ว่าเขาหลุดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าเนี่ย ตัวใหญ่อยู่มั้ง อู้อู้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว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 หนังสือเปียก โอ้ตกใจหมด เดี๋ยวต้องมีคนอิจฉาเนี่ย ชัญญาเลยต้องพูดภาษาอังกฤษไงคะ เขาจะดูประจำเลยคนนี้ โอ้ big one big one
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว
ไปเร็วจัง มาไม่นานก็ได้ตั้งสองตัวที่จริงจะได้สามพอดีมันหลุดตัวหนึ่งตรงโน้นค่ะ มาติดอีกรอบหนึ่งอ๋อสุดยอดเลยวันนี้ดีใจค่ะ ตัวที่สามค่ะ อันนี้เรามาที่แม่น้ำใหญ่ แม่น้ำที่มันมีคลื่นแรงๆอะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีคลื่นเท่าไหร่หรอกวันนี้เพราะว่าเรือยังไม่ค่อยเยอะ เราได้สามตัวแล้วแข็งแรงมาก
Nou, doe ons best.
โอ้มีคนมาตกปลาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้แปด แปดสิบแปดเซนติเมตรค่ะ eighty-eight centimeter big pike number three <laughs> เราตกปลาได้สามตัวแล้ว ทีนี้เราก็จะมีขนมอร่อยอร่อยด้วยค่ะ คนละชิ้นมีขนม <laughs> เป็นรางวัลให้ตัวเอง กับตากล้อง จะเอาไหน วัดไปใหญ่ อันใหญ่ อร่อยอร่อยเรากำลังกินแซนด์วิชกันอยู่ <laughs> แล้วก็มีปลามาติดเบ็ดค่ะ อู้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ อู้ซุปเปอร์ ทำไมกระโดดแรงจัง นี่หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ก็ใหญ่อยู่ เดี๋ยวปล่อยไปแล้วนะ ตัวที่สี่ number four sixty-five centimeter ได้ตัวที่สี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านโน้นต่อ กินขนมปังต่อค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ เพื่อนๆทุกๆคน มีสัตว์เล็กๆนี่รังเขาอยู่ตรงเนี้ย เพราะนี่แม่เขาเอาอาหารให้กิน เห็นไหมคะ ดูค่ะ สวยไหมคะ ธรรมชาติแถวนี้ ต้นหวายก็โตเขียวหมดเลย ต้นไม้เป็นสีเขียวหมดดูแล้ว สดชื่น อยู่กับธรรมชาติค่ะ ผ่อนคลาย ตอนนี้ก็มีคนมาพักผ่อนเหมือนกันค่ะ ขับเรือ มาจอด เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะ ไปดูว่าจะตกปลาได้ไหมนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันด้วยค่ะ สบายจัง ข้างหลังเราก็จะมีพวก นักเรียนนักศึกษาค่ะ เข้ามาเที่ยวกัน <laughs> ถ่าย เด็กนักเรียน <laughs> พวกเด็กๆก็มาเที่ยวกันค่ะ สนุกกันใหญ่ เขา เขายกมือให้เขาบอกสงสัยไปลง YouTube หรือเปล่าว่ามีปลาติดเบ็ดละปลาติดเบ็ดปลาติดเบ็ด มีปลาไลฟ์แล้วนี่มัน
เลยค่ะ
สดๆเลยถ่ายทอดสดก็ไลฟ์เมื่อกี้เนี่ย <laughs> มีปลาติดเบ็ดจริงๆด้วย เด็กๆเขาก็อวยพรให้ ให้ให้อยู่ใน YouTube มีเรือมาเยอะด้วย ปลาอะไรเนาะปลาอะไรนะจะได้ปลาไปกินไหม นุกใช่ไหม ปลาช่อนฝรั่งตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่นะ อู้ทำเปียกเลย มาเร็วเร็วเร็วมันกินกบชัญญาแล้ว ไอ้พวกเบียร์อยู่ อ๋อ ตัวนั้น ปลาหลุดแล้ว เห็นไหม เนี่ย เนี่ยต้องรีบต้องรีบต้องเอาที่ตากอันใหม่เพราะว่าตัวนี้เขาตัวใหญ่แล้วก็ เร็ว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  ว้าวตัวใหญ่ตัวใหญ่ สุดยอด ว้าวทำพยาเปียกแล้ว โอ้ยหนักหนักหนักมาก ว้าว big one ค่ะเก้าสิบหกเซนติเมตร
ใหญ่มาก
ninety-six centimeter big one big pike โอ้ so happy <laughs> ครับไปแล้วแล้วไปแล้วแล้ว เอ่อไปละอันนี้ที่เหยื่อที่เราตกได้มันเป็นกบค่ะกบเทียม กบเป็น หนังยางเป็นยาง คุยยังไม่ทันจบเลยค่ะ ปลามาติดเบ็ดละเด็กก็ให้ถือให้ได้ปลาให้ได้ปลาเขาอวยพรใหญ่เลย เมื่อกี้ก็มีคนมาดูด้วยค่ะสองผัวเมียเขา ว่ามีคนตกปลาได้ตัวโตไหมเขาก็เห็นละ Number six อ่าหมายเลขหกมาแล้วอันนี้เป็นเบบี้เขาตัวไม่ใหญ่ Yes ฮ่าฮ่า สวยเด็ก สวยจัง เห็นไหม <laughs> สวัสดีครับ ผมปลาหมายเลขหกค่ะ Number six ประมาณ หกสิบเซนติเมตร sixty centimeter bye bye <laughs> โชคดีจังเลยวันนี้ เห็นไหมไปแล้วแข็งแรง ปลาช่อนฝรั่งเมียฝรั่งตกได้ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ให้ดูวิวค่ะ สวยไหมคะเนี่ย ท้องฟ้าเป็นสีฟ้ามีก้อนเมฆ เป็นปุยขาวๆทางโน้น เดี๋ยวจะเอาคันเบ็ดมาเก็บก่อนนะคะ สัญญาก็จะไปนั่งอ่านหนังสือ ทำอย่างอื่นผ่อนคลายอ่านหนังสือมาด้วยนิตยสาร ของฮอลแลนด์ เห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวมาอ่านหนังสือก่อน มีหลายอย่างการ์ตูนก็มี เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ โอ้เดี๋ยวดูขออ่านหนังสือก่อนค่ะ ท่องเที่ยวมาค่ะ <laughs> เขาก็มาชมวิวเหมือนกันค่ะ คนเยอะเลย อยู่บนหลังคา เขามาพักผ่อน <laughs> ชัญญาก็จะอ่านหนังสือต่อค่ะ พักผ่อนสมอง ดูแล้วจะได้ไอเดียใหม่ๆค่ะ อันนี้หมายเลขเจ็ดค่ะ ถ้าถ้าเขาไม่หายนะ ตัวไม่ใหญ่หรอก อู้ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวช่วยยก อันนี้มานี่ มาแล้ว ได้ละ โอ้ทางนี้ <laughs> ทำเปียกอีกแล้ว อุ้ยหลุดเลย โอ้วันนี้เป็น Frog Day มันติด ติดเหยื่อที่เป็นกบค่ะ Seven sixty sixty five centimeter อู้ไม่ใหญ่เท่าไหร่หกสิบห้าเซนค่ะ สุดยอดมาก เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะคะ บ๊ายบาย อันนี้คือกบที่แฟนทำค่ะ ทำเอง วันนี้ตกได้หลายตัวแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย กบสีเขียว แถวนี้ก็มีเรือมาจอด เรือลำใหญ่ก็มีค่ะ เขาจะขนพวกหลังคาบ้านหรืออะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจ เป็นพวกทรายพวกอะไร มีรถด้วยอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมคะ จะมีคนมานั่งพักผ่อนตรงนั้นค่ะ ขี่จักรยานแล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง เป็นคนแก่สองคู่ ได้อีกตัวแล้วค่ะ หมายเลขแปด ถ้าไม่หลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะอู้สุดยอดอู้อันนี้ตัวที่แปด number number eight <laughs> very good sixty-five centimeter oh I'm so happy <laughs> เขาไม่ให้เอาไปกินเราก็ต้องปล่อยไปละเขาไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารค่ะ อีกสักสิบนาที เดี๋ยวจะตกให้ได้สักเก้าตัวนะคะ ตอนนี้ได้แปดละ อันนี้หมายเลขเก้าค่ะ <laughs> มีติดแล้ว ผ่านมาสักสองสามนาทีโอ้มีกบสีขาวเห็นไหมคะ นี่หมายเลขเก้าแล้วค่ะ number nine โอ้ record for for today <laughs> หกสิบเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ seventy centimeter seventy centimeter นะคะ <laughs> ทำให้เราตกใจหมดเลย ไปเร็วมากค่ะ เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารที่นี่ทำมาจากบ้านค่ะ มาดูเลยค่ะว่าเราทำอะไรมากินกัน วันนี้ชัญญาทำกุสกุสค่ะ อาหารโมร็อกโกใส่กุ้งค่ะ อร่อยมากนะเนี่ย มีผักสดมาหลายอย่าง ของหวานของเราวันนี้มีแตงโมค่ะ เมลูน <laughs> เดี๋ยวจะตักแล้วนะคะ จัดจานก่อน ผักสลัดเอามาจากที่สวนหลังบ้านค่ะ หลายอย่างอยู่ เราก็ทั้งผักชีด้วย เดี๋ยวจะจัดจานให้สวยๆนะคะ แล้วเราก็จะกินกันแล้ว ใส่ถั่วลิสงด้วย เห็นไหมคะ มีกุ้ง มีไก่ มีไข่เจียวด้วย จัดเสร็จแล้วหนึ่งจาน ทีนี้จะทำจานที่สองค่ะ เรามานั่งกินอาหารตรงนี้พอดีมีเรือนักท่องเที่ยวมาอีกค่ะ ลำใหญ่เลย เฮียจัดจานเสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะเนี่ย มีตั้งหลายอย่างเลย กำลังหิวเลยค่ะเนี่ย เราก็จะมากินท่ามกลางต้นต้นหวายเนี่ย ยามี่ <laughs> เห็นไหมคะเงียบมากเลยแถวเนี้ย ลมเย็นสบาย แล้วก็เราก็มานั่งกินอาหาร ฟังเสียงนก เสียงการ้อง อ๋อ โรแมนติก <laughs> มีความสุขจัง <laughs> ฟังเสียงนกนะคะเนี่ย พอจะให้ฟังไม่เห็นมีเสียงแล้วไปไหนละ เสียงสัตว์ต่างๆ ร้องประสานเสียง ใกล้จะหมดแล้วค่ะ กระต่ายกินผัก ฟังเสียงนกต่อ กินไปฟังไปอ้อมีความสุข มีเรือใบด้วยค่ะแฮ่ขับเร็วด้วย แต่อันนี้เขายังไม่ไม่เปิดใบมัน เขาใช้มอเตอร์ใช้เครื่องยนต์ อาหารอร่อยมาก เราลืมเบียร์ที่เราเคยดื่มทุกครั้งอะค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ยี่ห้อนี้ เรือใบผ่านไปเมื่อกี้ <laughs> มีคลื่นด้วย ขอดื่มเบียร์หน่อยนะคะ ดื่มแล้วไม่เมา เดี๋ยวจะชิมแตงโมค่ะว่าหวานไหม เย็นๆเลยค่ะ เพราะว่าเอาแช่เย็นมาด้วย อืม หวานมากเลย อืม ทานด้วยกันค่ะ เรามาจอดเรือตรงนี้ก็จะมีเรือผ่านไปผ่านมาบ่อยๆค่ะเรื่อยๆ ถ้าเบียร์หมดเราก็จะไปตกปลาต่ออีกให้ได้สักสิบตัวนะคะ ค่ะก็ถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอลาเพื่อนๆและคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Follow Joy ด้วยเป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย